สวัสดีครับ ก็พบกับผม Fenrir Wolfen กับ Dead Space ทู part ที่ สามสิบ แล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดต่อเอลลี่แล้ว เราก็จะทำการเดินทางไปหาเธอเพื่อที่จะไปช่วยเธอ ในขณะที่สตรอสก็กำลังพยายามจ้องจะเอาลูกตากูไปอีกข้างหนึ่งนะครับ ฮะ คือ step สามของสตรอสนี่คือ ต้องต้องซีอะไรสักอย่างหรือเปล่า หรือว่าอะไรกูงงทำไมต้องเจาะลูกตาด้วยทำไมต้องเล่นกันถึงขั้นนี้เลยครับครับครับ กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้ว I see you. Oh no. อ๋อมีตัวขัดขวาง I'm gonna give you this, you motherfucker piece of shit. ไม่ตายเหรอ ไฟยา ไอ้ห่านี่ไอ้ห่านี่ เอาไปอีกข้างหนึ่ง เอาไปอีกข้างหนึ่ง ไม่ตายใช่ไหมไม่ตายใช่ไหมมึง กูโหดนะครับกูโหด เย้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  อย่าอ้วก มึงเมาแล้วทำไมมึงต้องมาลงที่คนอื่นด้วยมันไม่มีมารยาทนะรู้ไหม ตายยัง เอาขาไป เออตกใจ ร่างมันดิ้นไปดิ้นมานะครับ What the fuck เมื่อกี้มันออกมาจากไหนวะ มันโดดมาจากทางนู้นเหรอ กูไม่รู้เรื่องแล้วนะเนี่ย I'm gonna use this. Thank you. ลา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 เฮ้ยบัง ฮ่าฮ่า suck it. No! ขอกูชาร์จกัน ร่างมึงเต็มหน้ากูเลยนะครับ No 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 เอ๊ะ เนี่ยกูรู้แล้วว่ามึงจะอ้วกเดี๋ยวสิ เอาไข่มันไป อ่ะอ้วกสิอ้วกใส่นี่เลย เออ Dead please dead. Oh yeah, you're dead girl. You're already dead. Thank you for the money. Sucker.
ตึ๊ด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  ฮัลโหลโบกมือโบกมือ เป็นไงล่ะมึง เป็นไงล่ะมึง ไอ้เหี้ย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 กูล้อเล่นกูล้อเล่นเพื่อนมึงเพื่อนมึงเพื่อนมึงกูรู้แล้วกูรู้แล้ว เฮ้ยเฮ้ย Go to hell ไอ้เหี้ยแต่ ไม่หายไปไหนวะ ดิ้นจนหล่นไปแล้วเหรอ <laughs> ช็อตเมื่อกี้แม่งฮามากอะแม่งไม่ตายด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวสิ กูรู้ว่ามึงโกรธกู กูไม่ได้ตั้งใจ แต่กูขำมึง ที่มึงมาดุกดิกดุกดิกอะไรหน้ากู เหมือนโบกมือให้กู มีไฟอยู่ข้างล่างนะครับ จริงๆกูยังงงอยู่ว่าลิฟต์เมื่อกี้มันจะมีไว้ให้กู ไอฉากเมื่อกี้ Oh my god
Attention shift workers. Your work practices are being monitored at all times. Please show caution in your work.
ไม่มีของให้กูเลยแบบแบบแบบไอ้เทคเมื่อกี้ก็ไม่สำคัญด้วย Thank you for the money. Power note. Yeah. กระสุนจ๋ากระสุน Schematic Advanced สูตร เฮ้ย มันมีสูตรระดับเหนือกว่าอีกเหรอ ทำไมตู้ล็อกมาเลย เปิดตู้ให้กู มีอะไร Medium Pack thank you Contact Energy thank you ไอ้เหี้ยตู้ล็อกหมดเลย Power Node รอบนี้รู้สึกไม่คุ้มเลยวะ ช่างแม่ง ไม่เอาก็ได้ ช่างแม่ง งอน กูได้ Advanced สูตรพอละ flashback เมียแกกู ฮะ ตรงจะ flashback หรือไม่ flashback ลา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 อยู่ไหนวะ ฮะ มันเป็นเสียงตุ่มสิวอ่ะ แต่กูไม่เห็นตุ่มเลย อี กูเห็นแล้ว กูจะโดนแม่งยิงไหมเนี่ย แถวนี้มีตุ่มสิวอีกเหรอ ไม่โดนนะครับ ไม่โดน ฮ่าฮ่า เอากล่อง item โยนใส่หน้าไหม ตลกว่ะ เออ Nothing happened เอาฝานี่โยนใส่แม่ง เออ ข้างล่างมีอะไร ข้างล่างมีจุด save งั้นกูก็ต้องกำจัดมึงทิ้งซะก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวกู save ไม่ยังไม่ปลอดภัย อิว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  Take this กล่อง item มันเหลือแต่ฝาแล้วใช้ไม่ได้ เอาใช้ได้เว้ย I'm gonna go I'm gonna hack this shit. No no no
There you are!
no no no
Strauss, what, what are you doing? You have to face her for me!
E E E
I didn't mean to do it! Strauss, it's me!
E E
Isaac!
ไม่กูจะไม่ดูเธอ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 
Three!
Step three
Three!
Step three ตีหัวแม่งเออ เออ
Oh God. Why did you do it, Strauss?
ทำไมวะสตอส อ้าวเฮีย ตายแล้วเหรอ เฮ้ยสตอสแรกลอยได้แล้ว สรุปว่าสตอสตายแล้วนะครับแล้วกูจะให้เอลลี่ save สตอสมาทำไมวะ สตอส you're gonna have to pay มึงจะต้องชดใช้กรรมที่มึงทำไป มึงรู้ไหมว่ากรรมของมึงคืออะไร กรรมของมึงคือการถอดลูกตาเอลลี่ และเดี๋ยวกูจะยัดมึงเข้าตุ่มสิวซะ หรือไม่ก็เอาให้เอเลี่ยนแดกซะ นี่ นี่ มึงมันนี่กูเลยนี่หว่า นี่แหละไม่ใช่นี่หว่า โอ้ยอะไรของกูเนี่ย Gonna go that way เอ้า กูกลับมาห้องเดิมนะครับขอบคุณ แต่ไม่เป็นไร พวกเอเลี่ยนก็ไม่ตามกูแล้วนะครับทำไม ลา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 สตอสแม่งเป็นโรคจิตไปแล้วนะครับตอนเมื่อกี้ เพราะงั้น ช่างแม่งแล้วกันเอ้าสตอสหาย ไอ้เหี้ยแม่งเป็นซอมบี้ <laughs> โหดว่ะ นอกจากจะเป็นคนปกติแล้วเอ้ยนอกจากจะเป็นคนช่วยซ่อมแล้วยังเป็นซอมบี้ด้วย นั่นนั่นนั่น อ่ะ มันฉันแย่จังที่มีเรื่อง Shut up The marker
The marker?
It was you
You made me do it. You made me kill it! Didn't you?
ฉันคือใคร isaac ฉันจะถามเธออีกครั้งตอนใกล้จบ สรุปว่า ไอที่อยู่ในหัวกูคือ marker เหรอ ที่ทำให้กูฆ่า isaac เนี่ย เอ้ย ที่ทำให้กูฆ่าสตรอสเนี่ย ถ้าสตรอสเป็นแบบกูทุกเวลาทุกนาที กูว่ากูคงบ้าพอกัน ล็อกคือบัตตา แล้วล่างมึงอยู่ไหน เอาของมาให้กูก่อนดี เอาของมาให้กู มีหนามปิวไปปิวมานะครับเมื่อกี้ โอ้ว้าว แมงแดงทั้งฉากเลย มีใครมาเมนแตกแถวนี้ครับ เมนเยอะเกินไปนะ
Attention workers. All persons are subject to search upon exiting the mines. Mineral resources, precious or otherwise, will be confiscated.
Mineral resources อ๋อ ที่นี่คือเหมืองเห รอ โอเค อ่า เราไม่ได้ทำงานอยู่ที่นี่นะครับ เพราะงั้นเราไม่แคร์ กูต้องสปินรัวๆนะครับ เดี๋ยวแม่งออกมาสักจุด จุดหนึ่ง ทำไมแม่งเปลี่ยนสีแล้วอ่ะ no มันไม่ตายด้วยอ่ะ ไอ้เหี้ย อืม มันเปลี่ยนสีหรือมันเป็นสีเดิมวะ Thank you for the money. Thank you for the status pack. เดี๋ยว มา มาเลก็ อร่อย มาแล้วก็อร่อย มาแล้วก็อร่อย อร่อยมากเลยมึง ทำไมวะทำไมทำมันละกอ กูงงกับตัวเองอย่างเงี้ย มะม่วง มะขาม มะแรงปอ เดี๋ยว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  เดี๋ยว กูบอกว่าเดี๋ยวไงไอ้สัส แม่งคนทำงานที่เมืองเยอะเกินไปนะ เดี๋ยว เออ เอออาอูอาอาอู ฮิว อาตัวมาตัวเออเอา no กรรมศาสตร์กรรมศาสตร์กรรมศาสตร์ไหน ชาร์จ ไอสัตว์ ไอสัตว์เอ้ยกูเสียกระสุนฟรีเพราะมึงเลย โอเคกูรอดมาได้กูก็ถือว่ากูเป็นบุญนะครับ ไม่มึงทำงานที่นี่กันมึงต้องเป็นบ้าขนาดนี้เลยเหรอวะ เขาใช้มึงทำอะไรกันเนี่ย นิโคล ฉันคือใคร กูเป็นเพื่อนมึงคนรักมึง อย่าแบบแบบแบบหรือฉันเป็นความผิดของเธอ เธอยอมรับความจริงไม่ได้ใช่ไหมว่าฉันตายแล้วอี อี ฉันเกลียดเธอนิโคลฉันเกลียดเธอ
My everything. And if I let
เพราะเธอเป็นทุกอย่างของฉัน และถ้าเกิดฉันทิ้งเธอไปฉันจะไม่เหลืออะไร
Step four, acceptance.
Step สี่การยอมรับ ฮะ
Now you're ready to finish this.
เอาล่ะมึงพร้อมแล้วที่มึงจะ เคลียร์ทุกอย่าง ฮะ What เกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะ อยู่ดีๆนิโคลก็เป็นโหมดคนดีแล้วก็บอกวิธีสุดท้ายให้กู มาร์เกอร์เป็นตัวดีเหรอ มาร์เกอร์ที่อยู่อะไรเนี่ยกูงง ไอ้เหี้ยงงไปหมดแล้ว advance สุดสามหมื่นหก ขาย ขายสิ สามหมื่นหก ไม่แคร์ <laughs> แปลงร่าง ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 กูแก่แล้วครับกูแก่กูขอโทษ ไอ้ยา กูดูเหมือนล็อกแมนมากเลย <laughs> Yeah โอเค exercise isaac oh yeah ตึ๊ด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  เฮียเหมือนล็อกแมนเอ็กเลยอะ เดี๋ยวนะชุดนี้มันดีกว่าชุดเมื่อกี้หรือเปล่าวะ Security Vintage ของลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ โอเค อืม purchase and nine fifteen percent armor แล้วที่กูใส่อยู่ล่ะ เรากูใส่อยู่ล่ะ อ่ะเดี๋ยวออกมาเช็คข้างนอกก็ได้ เอ่อ กูได้ของครบช่องแล้ว แต่กูยังไม่ชัวร์ว่าไอสิ่งที่กูใส่อยู่มันดีที่สุดหรือเปล่า เปลี่ยนชุดก่อน ดีไหม ช่างแม่งลุยอย่างนี้แหละ ดีแล้ว เอาของไม่จำเป็นออกไป Force Energy Cell Liberate Cell กูไม่ได้ดูแลสุขภาพเลยนะครับ รอบนี้ มีสุขภาพให้กูซื้อไหม โอเค ของไม่ลดราคาแล้วนะครับ ช่างแม่ง กูพร้อมลุยแล้ว กูมีเลือดเพิ่มมากระจึงหนึ่งด้วย แล้วเราก็ทำการเซฟกันนะครับ อ่ะ ผมว่าผมจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็ไลค์ favorite แชร์ถ้าชอบ แล้วก็ subscribe เพื่อติดตามต่อนะครับ ไว้พบกันใหม่กับผม Fenrirwolfen กับ Dead Space ทู วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ